นีโทรไปตั้งหลายครั้งอะทำไมไม่รับ ไม่เป็นห่วงนีอยากเห็นนีตายมากใช่ไหม นีถามอะทำไมไม่ตอบไปไหนมา
พี่ติดธุระ
ธุระอะไรกับใคร
ได้ นี่อยากรู้ใช่ไหม พี่ไปหาโบมา
พี่ยอมรับแล้วใช่ไหม ว่าไปหามันมา แล้วพี่กลับมาทำไมอะถ้าพี่ชอบมันมากพี่ก็อยู่กับมันเลยสิจะกลับมาทำไม ไม่ต้องสนใจหรอกว่านี่จะไปจะตายยังไงอะกลับมาทำไมพี่พงษ์กลับมาทำไมไปเลยไปพี่พงษ์อยากไปหามันมากก็ไป
นี่ ได้พี่จะไป นี่เลือกเองนะ
พี่พงษ์ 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 พี่พงษ์อย่าเพิ่งไป นี่ไม่อยากอยู่อย่างทรมานใจอ่ะ ถ้าลูกเกิดมา นี่คงลืมพี่พงษ์ไม่ได้ ถ้านี่จะต้องมีชีวิตที่น่าสงสารแบบนั้นนะ นี่ยอมตายพร้อมลูกดีกว่า
นี่ทำบ้าอะไรเนี่ยนี่
คุณหนูอย่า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 
คุณหนูคะเด็กไม่เกี่ยวนะคะอย่าทำอย่างนี้ค่ะคุณหนู
อย่ามายุ่ง นี่ไม่อยากให้เด็กเกิดมาเจ็บปวดแบบนี้ ที่แม่ทำทั้งหมด เพราะแม่รักลูกนะ ลูกเข้าใจแม่นะ
นี่ หยุดทำอะไรบ้าๆได้แล้วนะนี่
นี่กำลังช่วยพี่อยู่ไง พี่จะได้มาอย่างสบายใจ ไม่ต้องมีหัวคอยกังวลอีกอะปล่อยนี่
ไม่
นี่ไม่ยอมแล้ว
นี่ นี่ใจเย็นก่อนนี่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 ขอโทษนี่ พี่ผิดไปแล้ว พี่จะไม่ทิ้งนี่ไปไหนนานๆอีก พี่รักดีนะพี่รักลูกของพี่ นี่ นี่มีความหมายกับพี่มากที่สุดเลยนะ เชื่อพี่เถอะนะนี่